ใบแรก The Moon ใบที่2นะคะ 7ถ้วย ใบที่3 5ดาบ ใบที่4นะคะ1ดาบ เรื่องที่เขาเนี่ยอยากรู้เกี่ยวกับคุณ แต่เขาไม่เคยถามเลยนะคะ ไม่เคยบอกเลย ก็คือคุณมีความลับอะไรบางอย่างไหมที่ปกปิดเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหวาดระแวง ความไม่ไว้ใจเขา หรือคุณมีตัวเลือก มีทางเลือกหรือเปล่า หรือคุณสงสัยว่าเขาน่าจะมีตัวเลือก มีทางเลือกไหมนะคะ คุณน่ะปิดใจกั้นกำแพงนะคะ ไม่เปิดใจให้เขาเต็มร้อยหรือเปล่า คุณเองเนี่ยอยากได้ความชัดเจน แต่ไม่ได้บอกเขาหรือเปล่า หรือที่ผ่านมาคุณชัดเจนกับเขาไหม เขาอาจจะมีความรู้สึกที่ สงสัยนะคะ หรืออยากถามคุณนะคะ เนี่ย แล้วก็เปิดเพิ่มมาเป็น5ดาบ 5ดาบ2ใบ นั่นแปลว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความห่างกัน ห่างทางความรู้สึก ห่างทางระยะทาง หรือแม้กระทั่งกำแพง นะคะ หรือถ้าคุณทะเลาะกันที่คุณบล็อกเขาเนี่ย เพราะอะไร ที่คุณไม่เปิดใจให้เขาเพราะอะไร นี่คือสิ่งที่เขาสงสัยนะคะ ต่อมา6เหรียญ ถ้าเขาเนี่ยจะขอโอกาสจากคุณ ขอดูแลคุณ หรือขอคืนดี คุณจะให้โอกาสเขาไหม เพราะว่าเขามองว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ คุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเองเนี่ย อาจจะไม่ให้อภัยเขาก็ได้ หรือมีเรื่องอะไรในใจที่คุณอยากบอกเขาไหม แต่คุณไม่พูดนะคะ พอคุณไม่พูดเนี่ย เขาก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างแหละ ในใจของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยอยากจะถามคุณว่า มีอะไรไหมอาฮะนี่คือแบบเขาไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ มันน่าจะเป็นคำอุทานที่แบบ หรือความคิดที่รู้สึกว่า อ้าว แล้วเธอจะบอกฉันไหมล่ะ เธอมีอะไรอยากจะบอกฉันไหม บอกก็บอกมาเลย หรือเธอสงสัยอะไรฉัน เธออยากถามอะไรฉันไหม หรือถ้าฉันขอโอกาสเธอเนี่ย เธอจะให้ไหมนะคะ เนี่ยคือเรื่องที่เขาอยากรู้นะคะ เกี่ยวกับคุณ แล้วไม่เคยบอกหรือถามคุณเลยนะคะ ถ้าที่เราเห็นนะจะมีราศีมีนนะคะ ราศีเมษนะคะ มีนกรกฎพิจิก เมถุนตุลกุม กันพฤษภมังกรนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ มีแบบแชทแบบคอลและแบบแรนดอมนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย